หลังจากที่เราตัดกระดุมมาได้หลายวันแล้วนะคะ วันนี้เราก็เริ่มได้กลิ่นหอมแล้ว เดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะคะ เด็กชายหลอด หลอดอยากกินทุเรียนไหม ถึงเนื้อจะน้อยนะคะ แต่ก็เนื้อก็สวยค่ะ ไหนลองมาชิมกันนะคะ หลอดก็อยากกินใช่ไหม เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะว่าจะอร่อยไหม หวานมันค่ะ รสชาติเขาก็จะหวานมันอร่อยมากเลยค่ะ ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ